สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ thaiangler.tv
ครับ
ทีวีของนักตกปลาไทย
ครับ
ครับ
วันนี้กลุ่ม
Angler Trip
ใช่ครับ
วันนี้นะครับ
ครับกลุ่มลอกลิก็ได้มามีโอกาส ไลฟ์จิ๊กน้ำตื้นนะครับ ประมาณ10เมตร
ครับก็
นะครับ
มาออกทริป ไลท์ jigging กัน
ครับ
นะครับที่ชะอำ
ครับ
กับเรือไต๋บี
ใช่ครับ
ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยก่อนลงเรือเนี่ยนะโอ้ฝนตกน่าดูเลยเราคิดว่าคงจะลงไม่ได้กันแล้ว
โอ้ ใช่ครับโอ้พอฝนซาสักหน่อยหนึ่ง
ฝนซานิดนึงนี่เราได้มาลงเรือกันเนี่ยนะครับทีนี้ไม่รู้ว่าออกไปแล้วนี่จะเป็นยังไงบ้างดูนะครับเดี๋ยวฟ้าก็มืดครึ้มขนาดนี้นะฮะ
เออครับ วันนี้จะเป็นยังไง ครับ ครับ ครับต้องลุ้นกันครับ
ต้องลุ้นกันนะครับ
ครับ
อย่ามัวช้าเลยนะพี่
ครับ
เราให้ไต๋บีเขาพาเราเข้าหมายดีกว่ามั้ง
อ้าวครับ
ครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราได้อะไรบ้างหรือเปล่านะฮะ
ครับ ครับ
ไปพี่รัฐไป นี่ครับ ตอนนี้ทำยังไงก็ถูกใช่ไหม
ถูกผมถูกไปหมดครับตอนนี้
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเจอยังไงครับ
เจ๊ก็ตามที่ไตบอกเลยนะครับผม
<laughs> โอ้ยตัวนี้ใหญ่นะ
ใหญ่ครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก2 โล ได้
กุเรานะฮะ
เราสองตัวเลย
ครับสายสวยเลย โอ้โหนี่ครับเอาอยู่นะฮะตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยวมันประพันกันเนี่ย
เอาอยู่เอาอยู่
ไหนสวิงอยู่ไหนนะครับไต
น่าจะอยู่ข้างหลัง
เงือกบนนี่ไงนะดำอย่างเนี้ย
ไม่ใช่ครับอยู่ข้างหลัง
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ครับอย่ายกนะแชมป์ดูไอ้ตึงไว้นะสาย เป็นคำเลย ครับ
ก็ใช้ได้เหมือนกัน เล็กกว่าหนุ่ม
เอาอยู่ครับเอาอยู่ เกยไซส์สวยเลยนะฮะ
ครับผม
โอ้โหนี่ jig step ไหนครับเนี่ย
โอ้โห step ไหนครับ
เหรอฮะไม่เหรอไม่เล่าให้พี่ต้อยฟังหน่อยนะครับ
step ไหน ได้ตอนนี้เผาแล้วครับ เผาแล้วครับตอนนี้
ว้าวตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห กูเรา
อีกแล้วครับท่าน
กูเรานะครับ กูเราคู่เลยนะครับเป็นไม่ใช่คู่นะก็ triple เลย
กูเรา
<laughs> โอ้โห เยี่ยมไปเลยนะครับ เอาละครับพี่ต้อยเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห
เฮ้ยตัวเบ็ดหายไปไหนวะ
ครับ ตัวแรกของทริปนี้
เออขาดเลยไงมันจะเป็นขาด
เหรอครับพี่ต้อยเจอยังไงครับ
โอ้
เปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ย
เจอธรรมชาติ
เจอธรรมชาติเลยเหรอ
ธรรมชาติ
โอ้โหตอนนี้ทำอะไรก็ถูกแล้วเหมือนกันนะฮะนี่นะครับขึ้นมาพร้อมๆกันเลย3ตัวโอ้โห triple กุเลา ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอน
โอ้สุดยอดครับ
การ jigging นี่คือแบบเป็นคามือนะ
ครับ
โอ้โหแม่งก็ได้เหมือนกัน
แล้วหนุ่มมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหม
ไม่อยากบอกแล้วครับ
<laughs> อยากให้มาลองเองดีกว่านะของใครใหญ่ใหญ่ทั้งหมดครับวันนี้ใครใหญ่สุด
น่าจะเป็นพี่ต้อยครับ
โอ้โห ครับตอนนี้เราโดนฝูงกุเลาถล่มนะฮะโอ้โหนี่ดูกด
นี่ผมก็โดนแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้โหจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
โหนี่นะกดขนาดนี้ <laughs> นะฮะ
แว่น คุณเกี่ยวตาอยู่จะหลุดอยู่แล้ว
วันนี้ผมเป็นคนอุตริ เอาชุดตีเหยื่อปลอมมาจิกกับเขา เราดูสิโดนหนักๆอย่างนี้นะแล้วจะมาค้ำควรทำไมเนี่ย <laughs> โอ้โห น่าจะเป็นกุเลานะครับเนี่ยเพราะเมื่อกี้เราก็เพิ่งจะโดนโจมตีไปหมาดๆเลยนี่เลยนะครับโอ้โหไซส์สวยมาก
อยู่ในกล้องเนี่ย
ครับสำหรับเกม jigging นะครับ jigging นะครับถึงจะเป็นเกม light jig นะครับแต่เราก็สามารถใช้อุปกรณ์นะฮะในชุดตีเหยื่อปลอมแบบนี้ได้เหมือนกันตอนนี้ผมก็ มาวันนี้ได้มา test รอกติก้าตัวนี้นะฮะ โมเดลนี้เลยนะครับกับกุเลาเนี่ยโหมันมากๆเลยท่านผู้ชมเลยถึงใจจริงๆเลยนะครับ ปล่อยสายลงไปใช่ไหมจังหวะตก
ครับ
กูเรานะฮะ กูเรานะครับขอสวิงด้วยนะครับ
ครับกุเราตัวนี้นะครับ กินจังหวะเหยื่อตกถึงพื้นปุ๊บเลยครับซัดทันทีเลยครับ
อัดนานด้วยนะ
ครับ
มันมากเลยสุดยอดเลยใช่ไหม
ยอดครับ
นี่นะฮะน้องแคมป์นะฮะก็ใช้เวลาช่วงปิดเทอมมาตกปลากับพ่อนะฮะ ก็เป็นที่สนุกสนานกันไป ตอนนี้พี่รัฐโดนอีกแล้ว
อะไรอะข่าวอะ
โฉมงามหรือเปล่าครับแบนๆ
อ๋อติด อุ้ยสละ
สละหรือโฉม รู้แต่แบนๆ
อ๋อสละครับติดข้าง
เอาไหมฮะ เอาไหมครับเนี่ยหรือจะปล่อยดีครับติดข้าง เดี๋ยวนะ พี่รัฐกอเข้าอีกหน่อยครับ
นั่งนะ <laughs> จะลากลงไปนะครับ
<laughs> ยกลอยเลย อ้าวโอเค
โอ้โหขึ้นมาจนได้
มีไซส์ครับ
วันนี้
ครับผม
ฝนก็ตก
ฝนก็ตกใช่ครับตก
แล้วฟ้าก็ครึ้มทั้งวันเลย
ใช่ครับผม
นะฮะแต่ไต๋บีก็พาเราไป พบกับ ปลามากมายเลย
ปลามากมายครับ
จริงๆเรานึกว่าเราจะไม่ได้ปลาอะไรแล้วสิอีกนะ
ใช่ครับผม
เราได้กุเรามาเยอะเลยนะวันนี้
ก็ประมาณ10กว่าตัวครับ
10 กว่าตัวนะ
ครับ
เฉพาะคนนี้คนเดียวนี่แล้วหนุ่มนี่ อัดไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก4-5ตัวครับ
โอ้โห <laughs> ก็เป็นที่สนุกกันเสียดายนะเสียดายปลาช่อนทะเลนะ
เสียดายปลาช่อนทะเลใช่ครับ
โอ้โหขึ้นมาเห็นตัวแล้วทีนี้พอดี สายเบ็ดนะสาย PE เนี่ยมันพันกันอยู่
สาย ส สายไปพันกัน
น่าเสียดายมากเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่ครับ
ปลาหลุดมันต้องใหญ่เสมอ
<laughs>
<laughs> ปลาหลุดปลาขาดนะ
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็น วันที่ เราไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะว่าเจอกับฝนตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคิดว่าจะลงไม่ได้แล้วแต่เราก็ได้พบกับปลาเกมมากมายเลยนะครับจากการไลฟ์
ครับ ครับ
jigging นะครับทริปดีๆอย่างนี้นะฮะทริป jigging สนุกๆเบาๆนะครับวันเดียวนะครับมีที่ชะอำนะครับเรือไต๋บี นะครับ แล้วก็ คราวหน้าเนาะก็คงจะมีโอกาสได้มาเที่ยวอย่างนี้กันอีก
คราวหน้า โอ้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
ครับผม แล้วคราวหน้านะครับ Angler Trip นะครับจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนนะครับก็ติดตามได้จาก www นะครับ thaiangler.tv นะครับ วันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ โอ้โหมันมากเลยนะ
มันครับผม
คนได้ตกปลานี่ยังไงก็มันอยู่แล้วทำอะไรก็ถูกไปหมดแล้วได้ปลา
โอ้โห ขนาด ครั้งแรกนะครับเนี่ย
โอ้ยสนุกสนุกเดี๋ยวมากันใหม่อีกเนาะ